ครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังติดตาม ทางช่อง YouTube มี FC เพื่อนๆบอกว่าให้ปรับราคาให้จักหน่อยเนี่ย วีโก้คันนี้ มา ปรับให้ตามคำขอกันแล้วกันครับ ตัวนี้เป็น วีโก้ แคป ตัว J เครื่อง 2.5 ปี 50 ครับ ปี 50 ปี 07 รถสวยครับ พร้อมใส่งานเดี๋ยวพาชมรอบๆคันครับ ยางไม่ซีเส้นกันแล้วกัน คัสซีสวยๆ ช่วงล่างนึบครับ ภายใน สะอาด รถหน้าหลังเดิมครับบ่มีชนครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ ซื้อกับ เรานี่มีหน้าร้านครับรับประกันการโอนทุกกรณี ราคาปรับให้ 189,000 บาทครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถสวยครับรถสวย หน้าหลังเดิมไม่มีชน ส้มห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องสวยๆ ไม่มีเยิ้มครับ คันหน้าเดิม R L ครบครับผม 2.5 ปี 07 เดิมครับ ครับกระโปรงตะเข็บเดิม สนใจรายละเอียดด้านล่างกันแล้วกันครับผม แอร์เย็นครับ ปี50 189,000 บาทครับ